คิตตี้ คริสติน่าประกาศแจ้งข่าวดีที่รอคอยของสามีเอส กันตพงศ์ย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาพักรักษาที่ห้องปกติแล้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายคนช่วยกันส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่อง หลังพระเอกดังเอส กันตพงศ์วูบหมดสติกลางงานดีเบตเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้สติ โดยมีครอบครัว ภรรยาและลูกไปเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางความเป็นห่วงของเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับอย่างมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือวงในเปิดเผยอาการล่าสุดเอส กันตพงศ์โดยได้บอกข่าวดีว่าเอส กันตพงศ์หลังรอคอยนานกว่าครึ่งเดือน โดยได้อ้างว่าทราบมาจากโอปอ ผู้จัดการส่วนตัวของเอส ว่าเอสมีสติและฟื้นขึ้นมาแล้ว สามารถขยับแขนขยับขาได้แล้ว แต่ยังไม่สามารถสื่อสารได้ ทั้งนี้รอการยืนยันอีกครั้งจากคิตตี้ คริสติน่าภรรยาของเอส กันตพงศ์อีกครั้ง แต่เชื่อว่าข่าวนี้คงทำให้ใครหลายๆคนยิ้มได้ และล่าสุดทางด้านคิตตี้ คริสติน่าภรรยาเอส กันตพงศ์ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของเอส ได้ย้ายจากห้อง ไอ ซี ยู มาพักรักษาตัวที่ห้องปกติแล้ว โดยคิตตี้ คริสติน่าก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าอาการของเอสในตอนนี้สามารถย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาพักรักษาตัวได้ปกติแล้วนะคะ